สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า คลิปนี้สิมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟัง เรื่องสาเหตุเนาะจ้ะพี่น้อง การที่เฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูรุ่นแรกเกิด แล้วก็ลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ไปหาข้อมูลมา พอรู้แหน่ก็อยากเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ เพราะว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน สิได้นำไปป้องกันหมูในฟาร์มเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ให้มันเกิดขึ้นกับหมูในฟาร์มกับลูกหมูของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกหมูมันคือรายได้ของเฮาเนาะจ้ะ ถ้ามีการสูญเสียนี่เสียดายเลยนะจ้ะ คนเลี้ยงหมู บัดนี้ก่อนสิเบิ่งคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้จ้ะ บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลนะจ้ะพี่น้อง สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ก็สิหาเฮ็ดคลิปที่มีสาระความรู้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาสิมาเว้ามาคุยกันถึงเรื่องสาเหตุก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะสิไปคุยไปเว้ากันถึงเรื่องการป้องกันเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูท้องเสียแล้วก็ถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องนี้หั้น ส่วนหลายนั่นมันมักจะเกิดขึ้นกับลูกหมูแรกเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง ถ่ายเหลวนี่ ลูกหมูแรกเกิดอายุเพิ่นได้อาทิตย์หนึ่งถึงครึ่งเดือนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นมักจะเป็นโรคถ่ายเหลว บัดนี้สาเหตุหลักๆที่เพิ่นเป็นนี่ ก็คืออาจจะเกิดจากอาหารกับน้ำที่เฮาให้แม่เพิ่นกินเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกหมูรุ่นนี้หั้นกินอาหารบ่ทันเป็น กินได้แต่นมนำแม่เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคอกที่แม่เพิ่นอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มันจื้นมันแฉะบ่ สภาพสิ่งแวดล้อมเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้อากาศเย็นหลายก็เฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียเนาะจ้ะพี่น้อง ร้อนหลายก็เฮ็ดให้ลูกหมูถ่ายเหลวคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง อากาศก็มีส่วนสำคัญนะจ้ะ ในการสิเฮ็ดให้ลูกหมูเป็นโรคถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับการถ่ายเหลวของลูกหมูก็คือ สำหรับแม่หมูที่มีลูกหลายโตเนาะจ้ะพี่น้อง อาจจะ 14 15 โตแบบลูกดกอะนะจ้ะพี่น้อง บาดนี้การที่ลูกหมูนี่กินนมบ่เพียงพอต่อร่างกายของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ในสภาวะร่างกายขาดน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง คือน้ำนมแม่บ่พอเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สังเกตเบิ่งพี่น้องผู้เลี้ยงหมูคือกัน ก็อาจจะเห็นลูกหมูของเจ้าของเนาะจ้ะว่า แม่หมูคอกหนึ่งของเฮานี่มันจะมีหมูโตใหญ่โตน้อยเนาะจ้ะ หมูโตบ่ส่ำกัน ไอ้โตที่มันน้อยนั่น คือโตที่มันได้กินนมบ่เพียงพอต่อร่างกายของมันเนาะจ้ะพี่น้อง อีโตมันใหญ่นี่มันก็สิได้กินนมแบบเต็มที่ มันก็บ่ค่อยเป็นโรคถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้โตใดที่มันแคระแกร็น โตน้อย โตจ่อย โตลีบจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง มันจะมักเป็นโรคถ่ายเหลวจ้ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งพี่น้องก็สิฮู้ เดี๋ยวเฮาสิไปเว้าถึงวิธีป้องกันอีกในช่วงหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เว้าถึงสาเหตุให้พี่น้องฟังก่อนนะจ้ะ ลูกหมูรุ่นนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ามีอาการถ่ายเหลวแล้ว ช่วงระยะอายุเพิ่น 7 วันถึง 14 วันนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ถึงเพิ่นบ่ตายเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นเป็นถ่ายเหลวแล้วเพิ่นบ่ตายนี่ก็สิเป็นหมูที่เลี้ยงนานใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง เปรียบเทียบให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะ คือลูกหมูของเฮานี่รุ่นหย่านมนี่ ถ้าปกติสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ อายุเพิ่น 2 เดือนนี่ เฮาก็สิสามารถจำหน่ายขายได้ตัวละ 1,000 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นลูกหมูที่มีร่างกายแคระแกร็นที่เพิ่นเกิดจากเพิ่นถ่ายเหลวตั้งแต่เพิ่นแรกเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง สิเลี้ยงเพิ่นอยู่ประมาณเกือบ 3 เดือนถึง 4 เดือนเนาะจ้ะพี่น้อง โตเพิ่นนั่นจั่งสิส่ำหมูรุ่นอายุ 2 เดือนเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งสิขายได้ตัวละ 1,000 บาท ถ้าลูกหมูเฮานี่มีอาการถ่ายเหลวตั้งแต่น้อย ตั้งแต่แรกเกิดหลายๆ โตจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง คนเลี้ยงหมูคือเฮานี่ก็ต้องเพิ่มต้นทุน เลี้ยงลูกหมูกว่าสิใหญ่ก็เพิ่มระยะเวลาไปอีกหลายเดือนกว่าสิได้จำหน่าย กว่าสิมีรายได้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันมีวิธีป้องกันบ่ให้มันเกิดขึ้นกับลูกหมูของเฮานี่ ก็อยากเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน ก็สิได้นำไปเฮ็ดไปใช้เนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้เกิดปัญหาลูกหมูถ่ายเหลว มีการสูญเสียลูกหมู หรือว่าเลี้ยงนานใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง จั่งว่าอยากเฮ็ดคลิปนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อยากเว้าสู่พี่น้องฟัง อันนี้จากประสบการณ์ของข้อยเองเนาะจ้ะพี่น้อง การใช้ EM เนาะจ้ะ ตั้งแต่กี้หั้นข้อยบ่ได้เอาฉีดในคอกเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยให้ผสมอาหารให้หมูกินเนาะจ้ะ EM น่ะ ผสมอาหารในฮำ ในอาหารที่เฮาคลุกให้หมูกินนะ ก็เอา EM เทใส่ แล้วก็คลุกๆๆ ใส่กับฮำ กับหัวอาหารนี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็ให้หมูกิน เพื่อว่าหมูขี้ออกมานี่ก็สิบ่ให้มันมีกลิ่นในคอก ซ่อยย่อยสลายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันมีผลกับหมูแม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง กับลูกหมูรุ่นหย่านม เพราะว่าเอาให้เพิ่นกินแล้ว ลูกเพิ่นก็กินนมกับเพิ่น เฮ็ดให้ลูกหมูถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้หมูรุ่นหย่านมแล้ว ที่แยกคอกออกไปจากแม่เพิ่นแล้วนั่นนะพี่น้อง เอาให้กินนั่นก็ถ่ายเหลวคือกันจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยลองหยุดเบิ่ง หยุดบ่ให้แม่ลูกอ่อนกินกับหมูรุ่นหย่านมกิน เพิ่นก็เซาถ่ายจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็รักษาเพิ่น ให้เพิ่นกินกล้วยแหน่ ให้เพิ่นกินใบบักสีดาแหน่ ใบตองกล้วยสดแหน่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บัดนี้หลังจากหั้นก็หายจากถ่ายเหลวมา ก็เลยคิดว่าตัว EM นี่มันเฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียกับถ่ายเหลวนำเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยจึงเลยเปลี่ยนมาใช้วิธีฉีดเอาเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้ฉีดลงในคอก เฮ็ดให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เซาให้หมูกินเลยจ้ะพี่น้อง จั่งว่าอยากเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องผู้กำลังใช้วิธีเดียวกับข้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมูใหญ่ที่บ่แม่นหมูแม่ลูกอ่อนหั้นก็กินได้อยู่จ้ะ บ่มีปัญหา แต่ว่าหมูแม่ลูกอ่อนกับหมูน้อยนี่ กินแล้วผิดแฮงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ถ่ายท้องเลยจ้ะ EM นี่จ้ะ ส่วนลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกหมูรุ่นนี้หั้นกินอาหารเป็นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สาเหตุนี่ก็คล้ายๆ กันนะจ้ะพี่น้อง คือเรื่องอาหาร เรื่องน้ำที่เฮาให้เพิ่นกิน เรื่องพื้นคอก เรื่องสิ่งแวดล้อมที่เพิ่นอยู่ เรื่องอากาศเนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องอุณหภูมิ ความร้อนความเย็นเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้รุ่นนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้รุ่นนี้ท้องเสียก็คือขี้ไก่เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าฟาร์มใด คอกใดที่เฮาเลี้ยงหมูเนาะจ้ะพี่น้อง มีไก่ไปนอนอยู่นำหมูจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง หมูรุ่นนี้มันมักกินขี้ไก่จ้ะพี่น้องนี่ ของข้อยนี่ถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่าเอาปล่อยออกมาแล่นเล่นข้างนอกนี่ โอ้ย เห็นขี้ไก่อยู่ไสนี่เล็งใส่เลยจ้ะพี่น้อง โตขี้ไก่นี่นะจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่เฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวนี่ ก็มาจากมูลของสัตว์ปีกคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นขี้นก ขี้ไก่ ขี้เป็ดจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ที่เป็นสัตว์ปีกที่เฮาเลี้ยงไว้รวมๆ กันนะจ้ะพี่น้อง ถ้าลูกหมูรุ่นนี้ไปกินนี่ มันจะเฮ็ดให้ลูกหมูถ่ายเหลวท้องเสียได้คือกันนะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมที่กินเป็นแล้วนี่ ขี้ไก่นี่เป็นตัวเฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮามาเว้าถึงวิธีป้องกันเนาะจ้ะพี่น้อง วิธีป้องกันสำหรับลูกหมูรุ่นแรกเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเริ่มต้นจากแม่ของเพิ่นเนาะจ้ะ วิธีป้องกันคืออาหารน้ำที่ให้แม่เพิ่นกินนี่ก็ต้องสะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารนี่ก็ควรสิเป็นแต่อาหารเม็ดแช่เหลว หรือว่าอาหารเม็ด อันที่พี่น้องเลี้ยงแบบแห้งก็ให้กินอาหารเม็ดคลุกกับรำจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บ่ควรสิให้มีพวกเศษอาหาร ของบูด ของเสียเนาะจ้ะพี่น้อง ให้แม่เพิ่นกินเนาะจ้ะ สำหรับแม่หมูที่ให้ลูก กินนมเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องให้เพิ่นกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้อง ให้ระวังเรื่องอาหารเรื่องน้ำ น้ำให้กินนี่ก็ต้องให้มันสะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับอุณหภูมิอากาศเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูรุ่นแรกเกิดนี่ คืออุณหภูมิที่พอเหมาะกับเพิ่น บ่ให้เพิ่นเป็นโรคถ่ายเหลวนี่ก็คืออุณหภูมิบ่ต่ำกว่า 33 องศาเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่เกิน 35 เนาะจ้ะ ถ้ามันมีอากาศเย็นแฮง เฮาก็ต้องเฮ็ดให้คอกเพิ่นอุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันมีอากาศร้อนแฮงหลาย เฮาก็เฮ็ดคอกให้เพิ่นมีระบายอากาศถ่ายเทให้มันดี คือว่าพื้นคอกก็บ่ควรสิจื้นสิแฉะนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกหมูอยู่แบบสบายนะจ้ะพี่น้อง สำหรับแม่หมูที่มีลูกหลายโตเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำนมบ่เพียงพอต่อลูกหมู เฮ็ดให้ลูกหมูมีอาการถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง วิธีป้องกันก็คือการให้กินนมเสริมเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าเฮาชงนมผงนะจ้ะพี่น้อง ชงเอามาให้ลูกหมูกินเสริม แต่ว่าในความเป็นจริงตามธรรมชาติแล้ว ลูกหมูถ้าเพิ่นได้กินนมแม่เพิ่นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยอยากดูดดอกจ้ะนมขวดนะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่เคยเฮ็ดให้เพิ่นกินอยู่ เพิ่นก็บ่อยากดูดนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิมีวิธีป้องกันแนวอื่นนะจ้ะ ในแบบของบ้านสวนฟาร์มหมูก็คือหลังที่ว่าแม่หมูเพิ่นคลอดลูกแล้วได้จัก 3-4 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง สิให้เพิ่นกินแบบพวกต้นกล้วยสด ใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนี่ยจ้ะพี่น้อง แล้วก็กล้วยดิบเนาะจ้ะพี่น้อง เอาให้แม่หมูกินหลังเพิ่นคลอดได้จัก 3-4 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นกินเช้ากินแลง แล้วลูกเพิ่นได้กินนมนำหั้น ลูกหมูอยู่นี่หั้น หลังจากที่ข้อยเฮ็ดให้กินแบบจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บ่มีอาการถ่ายเหลวเลยจ้ะพี่น้อง ลูกหมูแรกเกิดนะ ให้แม่หมูเพิ่นกินใบตองกล้วยสด ต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็กล้วยดิบของกล้วยน้ำว้า แล้วแต่พี่น้องสิหาได้เนาะจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นกินเช้ากินแลง เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะจ้ะพี่น้อง ใช้สมุนไพรแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง ประหยัดต้นทุนบ่ได้ซื้อเลย หาได้นำฮั้วนำสวนเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาให้หมูกิน แล้วก็บ่เป็นอันตรายกับแม่หมูเนาะจ้ะพี่น้อง หลังคลอด ดีต่อสุขภาพของแม่หมูนำเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มียาอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ซื้อร้านหมอสัตวแพทย์เนาะจ้ะพี่น้อง ยากรอกปากลูกหมู ลูกหมูแรกเกิดที่คลอดใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้อง เอากรอกปากลูกหมูซะก่อน จั่งให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ซ่อยได้คือกันจ้ะพี่น้อง มันเป็นยาฆ่าเชื้อ เกี่ยวกับพวกลำไส้ เกี่ยวกับพวกระบบทางเดินอาหาร ทางเดินหายใจของหมูนี่แหละพี่น้อง มันเป็นยาฆ่าเชื้อนะจ้ะพี่น้อง ถ้าใช้ตัวนี้ก็ดีคือกัน ถ้าพี่น้องหาซื้อได้ แต่ว่าถ้าหาซื้อบ่ได้ก็ใช้สูตรบ้านๆเฮาคือต้นกล้วยสด ใบตองกล้วยสดกับกล้วยดิบนะจ้ะพี่น้อง ดีที่สุดจ้ะ บัดนี้ในส่วนของลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คล้ายๆกันนะจ้ะ เรื่องอาหารการกิน เรื่องน้ำ ก็ดูแลให้เพิ่นกินให้สะอาดเด้อจ้ะพี่น้อง ไอ้พวกที่เป็นไอ้เศษอาหาร หรือว่าไอ้พวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรืออิหยังจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ที่มันเป็นของเน่าของบูดจั่งซี้ เราก็จะบ่เอามาให้ลูกหมูกินเนาะจ้ะ แล้วก็คอกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่ก็บ่ให้มันจื้นมันแฉะเนาะจ้ะพี่น้อง ให้มันมีอากาศระบายถ่ายเทได้ดีเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นอยู่สบายเนาะจ้ะ ลูกหมู ให้มันปลอดโรคอะนะจ้ะพี่น้อง ในกรณีลูกหมูเลี้ยงปล่อยเนาะจ้ะพี่น้อง คือแบบของข้อยนี่ หลังหย่านมนี่ก็ยังปล่อยแล่นเล่นอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้อง หลีกเลี่ยงบ่ได้เลยจ้ะ กับการกินขี้ไก่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดมันก็ต้องไปหากินอยู่แล้ว เพราะว่าเราเลี้ยงไก่ปล่อยนำสวนยางเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็สิเลี้ยงลักษณะคล้ายๆกันกับข้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มันเลี้ยงบ่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีป้องกัน คือการให้ลูกหมูนี่กินกล้วยน้ำว้าดิบสับ แล้วก็ผสมกับอาหารให้เพิ่นกิน อาจจะมื้อละเทื่อ หรือว่าอาทิตย์ละสองสามเทื่อเนาะจ้ะพี่น้อง ป้องกันไว้ ถ้าลูกหมูเราบ่ทันได้ถ่ายเหลว เราก็เฮ็ดป้องกันให้เพิ่นกิน หรือว่าซั้นก็เป็นไอ้ใบตองกล้วยสด แล้วก็ต้นกล้วยน้ำว้าสด เอามาให้เพิ่นกินนะจ้ะพี่น้อง สับๆให้เพิ่นกิน ลูกหมูรุ่นหย่านมนี่เพิ่นกินเองเป็นแล้วนะจ้ะพี่น้อง เป็นวิธีป้องกัน บ้านสวนฟาร์มหมูก็ใช้วิธีนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าเราปล่อยลูกหมูออกมาหาแล่นเล่นข้างนอก มันก็ไปหาดุดกินทั่วทีปเนาะจ้ะพี่น้อง กินขี้ไก่แหน่ ไปหาดุดกินอิหยังแล้วใต้ดิน กินขี้กระเดือนแหน่ ลางเทื่อก็มีบักม่วงเน่า มีอิหยังที่มันเหี่ยถิ่มอยู่นำสวนมันก็กินนะจ้ะ นำประสาหมูน้อยนะจ้ะพี่น้อง มันก็เป็นสาเหตุให้มันท้องเสียได้คือกัน เราก็ต้องใช้วิธีตัวนี้แหละจ้ะพี่น้อง วิธีธรรมชาติแบบบ้านเรา คืออั่นยาสมุนไพรของเรานี่ล่ะ ใบบักสีดา แล้วก็ต้นกล้วย ใบตองกล้วย กล้วยดิบของกล้วยน้ำว้านี่จ้ะพี่น้อง เอาให้ลูกหมูกินเป็นประจำนะจ้ะพี่น้อง มันก็สิซ่อยได้อยู่ บ่ให้ลูกหมูมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับแก้ รักษาหมูท้องเสียนะจ๊ะ บ่ว่าสิเป็นหมูใหญ่หมูน้อย อันถ่านนึ่งข้าวเฮานี่จ้ะพี่น้อง ก้อนถ่านเฮานี่นะ ก้อนดำๆนะ ถ่านนึ่งข้าวเฮาหั่น เอาให้กินนั่นก็ดีคือกันเด้จ้ะพี่น้อง รักษาไอ้พวกท้องเสียถ่ายเหลวของหมูได้คือกันจ้ะ ก้อนถ่านนะจ้ะพี่น้อง อันคลิปนี้เว้ายาวแหน่จักหน่อยนะจ้ะพี่น้อง เว้าโดนแหน่ เพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายนะจ้ะพี่น้อง อันจั่งใดก็เอาส่ำนี้ซะก่อนนะจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าสิมีหยังมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีก ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบล ถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า อันพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า